ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดโครงการสินเชื่อบ้านธอสเพิ่มสุข วงเงินพิเศษสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนชำระดีต่อเนื่องไม่น้อยกว่า สามสิบหก เดือน เพื่อกู้เพิ่มเพื่อซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัย วงเงินไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ สาม ปีแรก สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ยื่นกู้และทำนิติกรรมได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ บลจ.กรุงไทยเสนอขาย สอง กองทุนตราสารหนี้ สอง กองทุนกองทุนที่ หนึ่ง กองทุนเปิดกรุงไทยตราสารหนี้ เอฟ ไอ เอฟ สี่สิบเจ็ด อายุ สิบสอง เดือน มูลค่า ห้าพัน ล้านบาท ลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ เงินฝากประจำ หุ้นกู้ ตัวแลกเงิน ผลตอบแทนประมาณ สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขายแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และอีกหนึ่งกองทุนได้แก่กองทุนเปิดกรุงไทย Smart Invest หก เดือน สาม อายุ หก เดือนลงทุนในตราสารหนี้ภาคเอกชน เงินฝาก บัตรเงินฝาก ธนาคารออมสิน และธนาคารทิสโก้ ผลตอบแทนประมาณ สองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขายถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ด้านบลจ.กรุงศรีโชว์ผลงานกองทุนเปิดกรุงศรีพันธบัตรรัฐบาล หก เอ็ม หนึ่ง ทิกสเกอร์ สามารถสร้างผลตอบแทนได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาเพียง สี่ เดือน และทางบริษัทจะนำเงินรับซื้อคืนหน่วยลงทุนโดยอัตโนมัติ ไปซื้อหน่วยลงทุนของกองทุนเปิดกรุงศรีตราสารเงินในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่ต้องการขายคืนหรือสับเปลี่ยนกองทุนไปยังกองทุนอื่น สามารถย้ายได้ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะบมจ.ศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หรือสวัสดิ์เตรียมออกหุ้นกู้วงเงิน ห้าร้อย ล้านบาท อายุ หนึ่ง ปี หก เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สี่จุดเจ็ดห้า ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน ตลอดอายุหุ้นกู้ เสนอขายในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านบล.เอเชียพลัสค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะคะ